เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม เรายังอยู่กับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคทุกคนครับ อีกหนึ่งปืนกระบอกใหม่นะครับนะ นั่นคือ fs สิบสอง หรือลูกซองนั่นเองครับนะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเห็นต่างประเทศเล่นเนี่ย โอ้โห รู้สึกแบบ ติดใจอยากจะเล่นมากนะครับ เพราะว่า เหมือนกับว่า damage เขาแรงนะ แต่ไม่รู้ว่าพอเข้ามาในเซิร์ฟบ้านเราแล้วเนี่ย มันจะมี bug หรืออะไรหรือเปล่าครับนะ เพราะว่าดูแล้วเผินๆเนี่ย ลองไปใส่ในสนามซ้อมมาครับ damage เขาดูแปลกๆนะครับนะ ระยะใกล้ๆบางทียิงไม่ตายก็มีครับ โอเคไปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบิวของลูกซองกระบอกนี้เนี่ย มันสามารถใส่อุปกรณ์อะไรได้บ้างครับ let's go เลย โอเคครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนลูกซองที่มีของแต่งค่อนข้างที่จะจำกัดพอสมควรนะครับ สิ่งแรกที่ผมใส่เข้าไปก็คือ muzzle เนี่ยผมใส่เป็น shotgun Vortex Choke ครับ ตัวนี้บวก control เต็มหลอดเลยนะครับนะ แล้วก็ระหว่างเล็งเนี่ยจะทำให้ลูกกระสุนนั้นกระจายออกหน่อยนึงครับนะ ก็คือเป็นข้อดีของลูกซองครับ ยิงแล้วแบบว่ามันบานๆออกนะครับนะ เออ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ handguard ครับ มีอยู่อันเดียวนะ เราก็ต้องใส่เข้าไปครับ บวก control กับ accuracy อย่างละขีดครับผม ในส่วนบาเรียลก็มีอันเดียวเหมือนกันครับนะ บวกระยะแล้วก็ความไวของกระสุน control handling ครับ ตามลำดับนะ แล้วก็ optic ครับใส่รางเข้าไป ติดเลเซอร์ หนึ่ง อันตาม step ครับ แล้วก็ optic ใส่เป็น วี เอ็ม เอ็กซ์ Frameless Sight ครับ แล้วก็ใส่ฐานเข้าไปด้วยนะ เออ เอ็ม อี โอ Micro Sight Laser ครับ ส่วนพันท้ายผมใส่เป็น คิว อาร์ High Performance ครับ เพราะว่าลูกซองกระบอกนี้เนี่ย แต่งยังไง accuracy ก็ไม่ขึ้นสักทีครับ จำเป็นจะต้องใส่พันท้ายตัวนี้นะ เออ ประมาณนั้นครับ ส่วน rear grip ใส่เป็น เอ อาร์ Heavy Tower ครับ แล้วก็ grip เมาส์ใส่เป็น Balance Grip ครับทุกคน ส่วนทีเด็ดของเรา magazine ครับ จริงๆ อยากจะใส่เป็นเอ่อยี่สิบ นัดนะ แต่ handling หายไปเยอะมากๆครับ เพราะว่าแค่ใส่ สิบสอง นัดเนี่ย มันก็ยกช้าพอสมควรแล้วนะทุกคน ใส่เป็น ยี่สิบ นัดเนี่ยผมคิดว่า โอ้โห ไม่ทันได้กินเลยนะ เออ stat ภาพรวมประมาณนี้เลยครับ มันเป็นลูกซองที่มี stat ค่อนข้างที่จะเพี้ยนๆหน่อยนะ เท่าที่ผมดูนะ ไม่รู้มันติด bug หรือเปล่าครับ อันนี้ถ้าใครมีคำตอบก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ control ห้าสิบเอ็ด ครับ handling สามสิบห้า stability สี่สิบห้า แล้วก็ accuracy แปดสิบเจ็ด นะครับผม อย่างที่รู้กันครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยสามารถยิงกึ่ง auto ได้ด้วยนะครับนะ ถ้าเป็น semi auto ความเร็วของการยิงอยู่ที่ สามร้อย ครับ ถ้าเป็นเอ่อ pump action อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับนะ เออ แต่ว่ามี damage ที่แรงกว่าครับทุกคนนะ ประมาณนั้นครับ ในส่วนหน้า calibrate ก็ยังเช่นเดิมครับ บาเรียลก็อัพเต็มทางขวามือทั้ง สอง หลอดเหมือนเดิมครับ ในส่วนของด้าน rear grip ก็ Extra Control กับ Hip Fire Aim Speed นะครับผม พันท้าย Extra Control Firing Stability ครับ ส่วน dot ไม่ซูมแล้วก็เพิ่มระยะสายตาเข้าไป แต่ไม่รู้ว่าแมตช์นี้เนี่ยจะได้ใช้ dot หรือเปล่าครับนะ เพราะว่า accuracy เรามาเป็นหลักอยู่แล้วครับ เรายิงแบบไม่ต้องเล็งนะทุกคน เอาวะ มันใหญ่ดีนะ เออ โอเค จัดไปผมคิดว่าสิบเมตรยังไงก็ชิวๆแล้วครับนะเดี๋ยวนะมันอยู่ในเอ่อโอเคอันนี้ pump action อันนี้ semi ใช่ไหมจัดไป semi semi สิบเมตรอยู่ที่สองนัดนะทุกคน แล้วถ้าปั๊มล่ะ ปั๊มนัดเดียวครับ ทีนี้ผมจะขยับไปสักประมาณ สิบห้าเมตรแล้วกันนะเพราะว่าลูกซองกระบอกนี้เนี่ยมันยิงได้สิบสองเมตรเองอะโอเค เปลี่ยนเป็น semi โอ้โหสามสี่นัดนะทุกคน pump action นัดเดียวครับสิบห้าเมตรยี่สิบเลยผมว่ายี่สิบนี้น่าจะจะสุดแล้วนะ pump action สามนัดครับยี่สิบเมตรผมคิดว่าระยะสิบห้าเมตรเป็นอะไรที่โอเคนะเออแต่ทำไมต่างประเทศเขายิงกันยี่สิบกว่าเมตรนัดเดียวตายวะผมงงมากเลยนะเอาวะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสนามจริงวันนี้เนี่ยลูกซองกระบอกใหม่กับอาหวังไวรอนวันนี้มันจะล่อนขนาดไหนครับ let's go เลยนะครับทุกคนลุยครับผมเอาวะไปก่อนพุ่งไปก่อนนี่ไงใส่ไว้ดิใส่เข้าไปดิใส่เข้าไปดิครับโอ้โหความรู้สึกเหมือนเล่นเออลูกซองไงนะลูกซองพวงอ่ะผมจำชื่อไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่ก็ยิงแม่นเกินกำลังจะพูดเลยวิ่งมาหมอ
I'm injured!
วิ่งมาไม่ได้ตั้งใจล้มชุบหน่อยเร็ว
I'm injured! Help me!
โอเคอย่างนั้น
It's good to have you!
ไปครับวิ่งระเบิดโอ้โหแทบตายอะไรกันวะเนี่ยเราวันนี้ <laughs> ใส่เข้าไปดิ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 เออมามามาซีโฟไม่ใช่โซฟาไปสองเม็ดโดนปะล่ะเรียบร้อยดิครับเรียบร้อยดิครับหมอบหมอบหมอบแล้วยิงหมอบแล้วยิงโอ้โหตายเหอะ <laughs> มีชะงักนิดนึงว่ะทุกคน
Medic! I need help!
Medic ล้มบ่อยนะช่วงนี้อย่างนั้น
Very thankful!
เดี๋ยวขอเปลี่ยน pump action pump action หน่อยเดี๋ยววะ pump action หน่อยเดี๋ยววะหือเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เดี๋ยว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 ขาวเลยขาวโพลนเลยตายแป๊บหนึ่งจะตายสักครู่เพื่อนช่วยไม่ได้แป๊บหนึ่ง นี่แน่ ไม่ไหววะสงสัยต้องเปลี่ยนมุมทุกคน ไปวิ่ง มาดิ มาดิมาดิครับมาดิครับพุ่ง พุ่งแล้วหวดหมอบโอ้โหไม่ทัน เล่นลูกซองก็ต้องทำใจนะครับนะ แล้วอาจจะมีโดนกันบ้างเรื่องปกติ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะขาขาดไปแล้วครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไงเข้าหัวเลยครับ นี่ไงครับโอ้โหกว่าจะเลงเต็มตัว ทรมานทรกรรมโอ้โห อ่า อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่อยู่ไหน นี่เนี่ยไกลไกลไกลก็ยิงนะไกลไกลก็ยิงนะไกลไกลก็ยิงนะเอาดิ เอาดิโอ้โหเพื่อนมามาเพื่อนมาลาดว่ะ อยู่ตรงนี้เหรออยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงนี้เหรออยู่ตรงนี้เหรอเออเอาว่ะเล่นไปเล่นมาเริ่มเข้ามือไว้เฮ้ย โอเค ไปทุกคนเปลี่ยนจุดกัน ยิง โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่าไม่รู้พุ่งไปก่อน พุ่งไปก่อนพุ่งไปก่อนนี่เอาไปดิเอาไปดิระเบิดเอาระเบิดไปดิระเบิดไปดิ เอาระเบิดไปดิเอาระเบิดไปดิ ฝ่ายต้องเปลี่ยนเป็น นี่อ่ะนี่อ่ะหัวเขาดิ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 โอ้ย จังหวะแบบนี้นะผมคิดว่าถ้าเป็นลูกซองเอ่อ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะคน ผมบอกเลยว่าล่วงแน่นอนครับ โอเคถ้าอ้อมล่ะอ้อมน่าจะได้อยู่มั้ง ไป มีไหมตรงนี้มีไหม ข้างบนเต็มเลยว่ะ ขึ้นไปกูจะตุยไหมวะเนี่ย ต้องขึ้นนะครับนะ มันก็ต้องขึ้นนะครับเออเอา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  โอเคเปลี่ยนเป็น pump action อุ้ยอุ้ย ชิงไปดิชิงไปดิ โดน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  โดนแต่ไม่รู้อยู่ไหนยิงไปก่อนยิงไปก่อนอ้าวฟุกว่ะ โอ้โห สุดจัด พุ่งข้ามฝั่ง เฮ้ยโอ้โหดี ดีว่าภาพมันคลายก่อนภาพมันคลายก่อนแจ๋วครับ โอ้โหเมื่อกี้ภาพข่าวนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วครับทุกคน โอเค ว่ามันไกลไหม มันไกลไปมันไกลไปเฮ้ย เอาดิเข้าหัวนะเข้าหัวนะเข้าหัวนะ เอาดิครับเอาสิครับ เอาสิครับก็เอาสิครับเออเออเอาดิเอาดิเออโดนดิโดนโดน <laughs> sector แรกล้มบ่อยครับ sector นี้ไม่ล้มละมึงเออมา อือหือ อือหือ อยู่ไหนวะเดี๋ยววะ อยู่ไหนวะเยอะว่ะเยอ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 ะ นี่แน่ ล้มละโอ้โหล้มดิมันล้มเราก็ล้มเหมือนกัน ไปครับเข้าข้างในเข้าไปแลก โอ้โหต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้ด่วนต้องเปลี่ยนให้ด่วนต้องเปลี่ยนให้ด่วน นี่ไงวะดีครับ <laughs> อะไรโอ้ เวเนอร์อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยลูกนี้เข้าไปใกล้ๆก็ดีครับ ครับลุยเอาว่ะตุ๋ยหลังตุ๋ยหลัง อยู่ไหนวะ เอาเอาเอาขอบใจที่ยืนให้ยิงขอบใจครับ เฮ้ยอยู่ในรถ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  อยู่ในรถอยู่ในรถ เห็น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  อุ้ยอุ้ยโดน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  โดนโดนโดนชิบหายระเบิดระเบิด เอาได้ว่ะ ได้ว่ะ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 หนุ่มหนุ่มพี่ได้ว่ะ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 โอ้โหชิบหายแล้ว คือ ระยะยิงในการใช้ semi-auto คือ โคตรจะสั้นนะนะทุกคน อ่าต้องเอาไว้ใช้จังหวะที่มันแบบว่าใกล้จริงๆแล้วเป็นแบบว่าหมาหมู่นะ หันไปเมื่อกี้ตกใจเลยวะ หันไปตกใจเลยหันไปตกใจเลยขอหน่อยเหรอวะขอหน่อยเหรอวะโอ้โห ไม่เป็นไรได้สองตัวครับ โอ้โหแล้วพวกมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมาถึงดงมันไงเจอว่ะ เจอว่ะทุกคนเจอว่ะเจอว่ะเจอว่ะเอาดิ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  เอาดิโอ้โหชิบหายกูเล็งตัวหน้าไปโดนตัวหลังโอ้โห ระเบิดนำร่องไปก่อนครับ นำร่องไปก่อน มาดิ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 อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ โอ้โห ยิงทีนั้นนี่มันลำบากมากเลยนะทุกคน ไม่ไหวละเซมิดีกว่า เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง ผมว่ามันอยู่ตรงนั้นอะเต็มเลยเชื่อผมไหม
Allied troops launching an assault on objective Bravo one.
เอาวะ นำล่อไปก่อนดินำล่อไปก่อนดิ นำล่อไปก่อนเด้นี่ล่ะนี่ล่ะโอ้โห เวเลยวิ่งมาตั้งนานได้คิวแค่ตัวเดียว บ้าเอ้ย มาสิ มาสิมาสิมาสิไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม
Strategic beacon ready to deploy.
ไปแล้วครับผม
Artillery barrage ready.
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า โอ้โหเพื่อนเอาไปเก็บหมด ไปไหนหมดแล้ววะ พุ่งไป อุ้ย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 
Can make or break the battle. Take it down.
ไปไปปล่อยให้หมดนี่ไงปล่อยให้หมด นี่ไงเอาดิก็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 เอาดิ ก็เอาดินี่นะครับบิน เออยิงแล้วบิน อ้อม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 เผื่อเจอเผื่อเจอ เกิดอะไรนักหนาเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหเวยเด้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ เอาว่ะ ทุลักทุเลจัดเลยว่ะเธอนะทุกคน ว่ามันรู้แล้วว่าเราอยู่เนี่ย โอเคไม่มีใครเห็น วิ่งต่อครับ ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบ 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 นี่ ชิบหายไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนเลยโอ้โหชิบหายแล้วความแม่นกูหายไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้โหแล้วหันหลังว่าเต็มเลยเว้ยเลย อือ อือโอ้โหไม่ไหวว่ะ ยิงยังไงไม่ให้โดนวะ จะรั่ววะ นี่ไงนี่ไง ยืนผิวเลยนะ ยืนผิวเลยนะ ยืนผิวนะพุ่งหนี อะไร อะไรอะไรอะไร โอ้โห ชิบหายมันอยู่ทุกอนูเลยไงวะเนี่ย ข้างหน้าหมดหันหลังมาเจออีก เอาวะใครทิ้งนุกวะเนี่ย ใครเอ่ย ต่ำไม่ใช่เราอะ ไม่ใช่เราโดนเว้ยทุกคนโอ้ยยึดได้แล้วเว้ยลุยต่อครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ย กูเห็นนะกูเห็นนะเนี่ยบางจังหวะมันก็ยิงทีเดียวตายนะทุกคนระยะแบบว่าไกลๆพอสมควรนะเออแต่บางจังหวะใกล้ๆยิงไม่ตายว่ะนัดหนึ่งงงกันครับ นะอย่างที่บอกก็ใครรู้ว่ามันโดนบักหรือเปล่าบอกทีครับ งงงวยมากตอนนี้ ไก่ลูกซองเจ้าปัญหาเนี่ยชิบหายแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตาย โอเคเดี๋ยวรอวิก่อนทั้งนั้นนะ เปลี่ยนให้พร้อม โอเค ไปครับลุย ผมรอเลย ผมรอเลย เฮ้ยไม่ไม่ไม่กลัวเหรอเพื่อนลงไปอ่ะ นี่ไงโอ้โหชิบหาย นะครับ ว่าเข้าทางนี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัยครับ ฟึบหย่อนไป หย่อนไป นี่แน่เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ ซี โฟ ไม่ใช่โซฟาไปก่อน เออ ฟับ มาตรงนี้มันต้องมีเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็น semi นี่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 เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหโดนข้างๆ
Strategic beacon deployed.
ร้อยไปลุย
One objective left. You're almost there.
ข้างบนเหรอไม่น่าใช่ นี่เหรอ ยิงไป หย่อน หย่อน โดนหรือเปล่า ระเบิดชิบหายระเบิดเรา
Going to win this.
ลุยต่อครับ ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนแล้วใส่ขึ้นข้างบนแล้วใส่เออเอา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  เปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนกระสุนก่อนเออ สไลด์ไปไหนจะสไลด์ไปไหนเอ้า โอ้โหเพิ่งคิวไปตัวเดียวทิ้งนั่นเหรอ โอ้นี่เขาฝั่งเราก็ไม่ยอมกันนะทำไปเล่นไปทุกคน ทิ้งได้ยังวะยังเลยวะ
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้เล่นลูกซองต้องทำใจวะต้องทำใจครับทำใจ โอ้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 ใส่ใส่ใส่เข้าไปดิใส่เข้าไปดิใส่เข้าไปดิชิบหายกระสุนหมด นี่ล่ะ ซีโฟ ยึดเลยยึดเลยยึดเลยโอ้โหกูโดนอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหเอาไว้ต่อเวลาหน่อยนึง เอาอ่ะทุก คน
Strategic beacon ready to deploy.
แบบนี้ยังไงก็แพ้ครับนะดูจาก การวางเกิดแล้วมันไม่มีเลยครับทุกคน แล้วดูต่อเวลาเหลือยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ วิ่งไป วิ่งไป <laughs> กว่าถึง sector นี่เหนื่อยก่อนครับนะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ในนี้มีควันผมว่ามีคนว่ะ ไม่มีเหรอวะ คิดไปเองสินะ ไป ไปครับ นี่ไงหมันไส้ หมันไส้อือหือเหนื่อยไหมวิ่งวิ่งมาตายอ่ะทุกคนโอ้โหชีวิต เรียบร้อยครับแพ้ครับผมทุกคน
Move out, operator.
ผมรู้สึก ว่าลูกซองกระบอกเนี้ยมัน ทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้นะเออใครเป็นบ้างครับนะผมอยากรู้เหลือเกิน อารมณ์เหมือนกับว่าผมคิดว่ากับลูกซองอ่ะถ้าไม่นับกระบอกนี้นะกับลูกซองที่มีอยู่ทั้งหมดอ่ะ เอ่อไอตัวลูกซอง ที่เป็นลูกซองสามสิบนัดอ่ะอันนั้นนะคือด้อยที่สุดแหละในบรรดาลูกซองอะนะ แต่ไปมาผมคิดว่าลูกซองกระบอกเนี้ย มันไม่ตอบโจทย์ผมเลยอ่ะอุ้ยคิวกี่ตัวสี่สิบแปดตัวเลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเออ เอาว่ะ โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับลูกซอง fs สิบสอง นะครับนะ อย่างที่บอกครับทุกคน ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะสำหรับ damage ของเขาครับ เพราะว่าระยะใกล้บางจังหวะ ผมยิงนัดเดียวมันไม่ตายอ่ะ ทั้งๆที่ damage เอ่อ การยิงแบบ pump action มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับนะ damage ที่ ยี่สิบห้า คูณ แปด หรือคูณ สิบแปด เลยผมจำไม่ได้แล้ว ก็ถือว่าแรงแรงมากๆนะ เออ ก็ยังงงอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นเอ่อตัว semi-auto ที่ยิงแบบรัวๆ ผมคิดว่าไม่ work เลยนะสำหรับปืนกระบอกนี้ครับนะ ผมคิดว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ที่เป็นตัวลูกซอง auto อะนะ อันนั้นอะตอบโจทย์ผมที่สุดแหละนะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากครับ ยิงไว แล้วก็พิ้วหลายอย่างครับ แต่ส่วนกระบอกนี้อาจจะต้องลองไปเล่นให้เข้ามือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เออ และ pump action ก็ช้ามาก <laughs> เออ โอ้โห คือยิงแต่ปืนกลไง พอมาเล่นลูกซองแล้วมันรู้สึกแบบมันแปลกๆครับนะ แล้วก็สัมผัสได้เลยว่าปืนมันแปลกๆครับ แต่ก็ภาพรวมถือว่าโอเคนะ สนุกดีครับ สำหรับ part หน้าครับ อาจจะเป็นปืนที่ได้เอ่อ gadget มาใหม่นะครับนะ สำหรับเป็น พี เก้าสิบ ครับ อาจจะต้องไปปลดล็อกอ่าบาเรียวตัวใหม่ให้ได้ก่อนนะครับนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใน part หน้าครับทุกคนสำหรับ part นี้เดี๋ยวคงต้องลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ